ไป เอาครับพี่น้องครับ ขั้นตอนของการปรุงหมื่อครับ หลังจากที่เฮาได้ถ่านเรียบร้อย อันว่าหั้นคือวิธีการเผาถ่าน แต่ถ่านที่เฮาไปเอามาเนี่ยคือผู้เฒ่าเผาไว้ครับ ในคืนเดียวนี่ล่ะ เอา ปรุงหมื่อครับ เฮาได้ขี้เกียจครับ ตราม้าบิน ใส่เต็มเลย เขาเอิ้นถ่านหยัง ถ่านสอง ถ่านสามบ่ แล้วแต่ครับ แต่ผมใส่ถ่านสองครึ่ง ขี้เกียจลงไปก่อนเลยครับ ขี้เกียจแล้วก็ตำตัวมัน ปิดไว้ ได้ข่าวว่าสนามปิดแล้ว แต่ก็เฮ็ดคือเก่าแหละครับ ขี้เกียจลงแล้ว ตำ ขั้นตอนนี้สิโดน สิขอรวบรัดตัดตอนครับ เฮาตำขี้เกียจดิบเลยครับ บ่ขั่วครับ เอายังอยู่วะ เกียจดิบบ่มีขั่ว ตำขี้เกียจให้มันแหลกก่อนครับ ขั้นตอนการปรุงหมื่อไผมัน แล้วแต่มักครับ เดี๋ยวทางนี้สิดึกเลย ขี้เกียจดิบก่อนเลยครับ พี่น้อง หลังจากที่ขี้เกียจเริ่มแหลกครับ เห็นบ่ ขี้เกียจ เบิ่ง ตากล้อง ตากล้อง ขี้เกียจเริ่มแหลกจังซี่ครับ เฮากะมาผองถ่านครับ หนึ่งแก้วใส่ลงไป เดี๋ยวยกขึ้นก่อน ทีมงาน ปั๊บ ครับ ผองแก้วสองครับ บ่ต้องยัดครับ ลง เขย่าเขย่าลงตาม หมาแล่นมานำ ทำ อันนี้บอก มันกะผู้ใดก็ปรุงได้เนาะ มือแฮงมือค่อยเนาะ แต่ว่ากรรมวิธีนี่ ด้วยคำว่าทุกขั้นตอนในการเฮ็ดบั้งไฟเลาฟางนี่ ผมบ่ปิดบังครับ ลางคน เอ้ย บอกว่าอย่าไปหวงบอกปรุงหมื่อปรุงหยัง โอ้ ไร้สาระ <laughs> มันเฮ็ดได้เบิดละ มือแฮงมือค่อยเนาะ นั่นแหละ ในแบบของเฮาครับ เฮาบ่มีปิดครับ ซอยกันอนุรักษ์แห่งดีครับ เฮ็ดมาหลายๆ โลดครับ สิได้จูดม่วนกันครับ แข่งกันครับ สองแก้วแล้วเนาะ แม่นบ่ หั่น ลืมบ่ล่ะ เอา เฮ็ดสองเคิ่งไว้ครับ เห็นโพดขี้เกียจไว้จักหน่อย จั่งเติมถ่านเอา นี่ครับ ผมสิเฮ็ดไว้สองเคิ่งแบบนี้ครับ ถิ่มลงไป ปั๊บ อย่าเว้าเด้อครับ มา โอ้ สูตรปรุงหมื่อ เห็นเขาเจ้าสอนในติ๊กต็อกอยู่เด้ แต่ว่าเขาเจ้าแบบคั่วแล้วเขาเจ้าก็เอาไปฮ่อนเอาอีกเทื่อไหม ซึ่งเฮาจะเฮ็ดแบบ โอ้โห โคตรเสียดายหมื่อครับ จะบ่ได้ฮ่อนครับ เอาทุกเม็ดทุกหน่วย <laughs> ยั่วๆ ไปหน่อยนะครับ ยั่วๆ ให้ถ่านลงหน่อย สากเฮานี่ตำตึ๊บๆ คราวเดียวแหลกครับ เอา พอ พอครับ ไงแล้ว เอาเหมือนกัน ถ่านมันไงครับ เอา ตำลงอีก ตำลง หมื่อดิบครับ หมื่อดิบ คันขั่วมันเผาไหม้ไว แฮงก็จริง พอ พอ อันนี้ก็แฮงได้คือกันครับ รอชมได้เลย เฮาสิบอกตั้งแต่หมื่อที่บ่ทันแยกเนาะ อันนี้หมื่อที่บ่ทันแยกคือเฮาตำรวมเบิดเลย มันก็สิหลายครับ บัดทีนี้เฮาก็สิแยกส่วนครับ มันจั่งสิแล้วเร็วครับ เอาตำครับ เฮาต้องเฮ็ดอันนี้ให้เข้ากันก่อนครับ โดยให้ขี้เกียจกับถ่านละเอียดที่สุดเลยครับ เฮาจั่งไปแยกเป็นหมื่อท่อนอื่นของบั้งครับ หมื่อท่อนแรกนี่เฮายังจะบ่ทันใส่มาดเนาะครับ โอเค อย่าเพิ่งครับ เหตุผลที่บ่ใส่มาดมันก็สิมีอยู่หั่นละ บั้งไฟฟางเนาะ เอา บัดทีนี้มันไงบ่ เฮาก็ใส่เป็นเปียกกล้วยนวลครับ คั้น คั้น คั้นเอาน้ำครับ คั้นเอาน้ำลงไป คือว่ามีน้ำเลย แบบโบราณ โบราณ โบราณเขาเจ้าว่า <laughs> มันซ่อยให้หมื่อแฮงขึ้น มันแม่นบ่ล่ะ <laughs> มันเป็นน้ำหยดติ่งๆ ลงจักหน่อย อันนี้มันแตกโพดว่ะ กาบกล้วยนวลนี่ก็ถิ่มไว้เป็นเดือนแล้วครับ ได้มาจากอำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ แถวบ้านเฮาบ่ค่อยมี มื้อนั้นผ่านไป บ้านลง ได้ข่าวว่าสนามปิดแล้วสัปดาห์นี้ บ่เป็นหยังครับ เฮาเฮ็ดไว้เป็นเชิงอนุรักษ์ เฮ็ดคลิปไว้ถ่าพี่น้องเบิ่ง ออกดู หน่อยเถอะวะ โอ้ ยองยอง ผู้ใดมีเทคนิคดีๆ กับคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เพื่อได้ปรับเปลี่ยนปรับปรุงพัฒนาไปตัวเฮา เอา เดี๋ยวเด้อ คนก่อน พอปะ เอา ตำเบิ่งได้หำไงปะ เอา <laughs> เอาละครับ นี่เป็นช่วงของการของหมื่อครับ ตำหมื่อ โอเค มา เพิ่นเฮ็ดสูตรใด เพิ่นเฮ็ดสูตรใดบ่รู้ละ เอา โอนก็ขึ้น นะพี่ มาใกล้ๆ นะ เออ เอาครับพี่น้อง หมื่อมันออกสีสิเข้ากันจักหน่อยก็แบ่งตัวครับ อันนี้ แบ่งให้มันตักตวงพอกัน ไผสิเฮ็ดสองส่วนสี่ส่วนก็แล้วแต่ครับ ผมเฮ็ดสามส่วนพอ นี่ แบ่งให้มันทั่วกัน ครับ ได้เอียงกล้องผม เอาแนวนอนอย่างเดียวนะครับ เป็นหยังคือต้องแบ่ง เพราะว่าหมื่อแต่ละส่วนมันสิความแฮงบ่ท่อกันครับ เพราะฉะนั้นเฮาต้องแบ่งออกก่อน เพื่อที่จะตวงให้มันท่อกันนั่นแหละ ตำทีละหน่อยมันจั่งสิแล้วเร็วครับ เอา เบิ่งดู อันใดหลาย อันใดน้อย กองใส่กัน สูสีก็เอาละ ส่วนสาม ส่วนสามนี่น้อยกว่าหมู่ หนึ่ง สอง สูสีกัน ท่อบ่ สูสี สอง เอา ส่วนสามเทกลับครับ เพื่อตำให้มันแล้ว พอเป็นส่วนสามเฮาลงแล้วแม่นบ่ เอา ส่วนนี้เป็นส่วนที่จะบ่ได้ใส่มาด เอา อยู่ไปครับ ส่วนนี้บ่ได้ใส่มาดครับ เพิ่มถ่านครับ โดยบ่ต้องลองเลยเด้อ แบบเบิ่งโพดถ่านซะนะ เพิ่มถ่านเข้าไปนิดนึงครับ คน ตำมันเข้ากันปึ๊บ ลองได้เลย มือออก